สวัสดีเพื่อนๆชาวกุมภ์นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องราวทั่วๆไปนะคะการงานการเงินโชคลาภสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะในช่วงของเดือนกันยายนนี้วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนะคะกับหน้าไพ่ที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะคะเปิดไว้แล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสำหรับชาวกุมภ์นะคะเกิดในช่วงวันที่22มกราคมถึงวันที่21กุมภาพันธ์นะคะสำหรับการแบ่งวันที่ก็จะใช้ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะสามารถรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนั่นเองนะคะ จะต้องมีการพูดต้นคลิปนิดนึงนะเพราะว่าบางท่านก็จะเข้ามาใหม่เนาะจะได้ทราบนะคะ ตอนนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนปัตตนิของคุณนะคะเรือนปัตตนิคือ <laughs> พูดเร็วเกินไปเรือนปัตตนิคือเรือนแห่ง ความรักคู่รักคู่ครองหุ้นส่วนนะคะ จะมี partner เข้ามานะคะ partner เนี่ยดีไหมดีไหมล่ะคะก็ ขอให้คุณนะคะ อย่าไว้ใจเขามากดีกว่าเราควรที่จะระวังตัวเอาไว้ในระดับหนึ่งด้วยเพราะว่าจะ ยังมีทำมุมเสียอยู่นะคะทำมุมเสียกับดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นไว้ใจได้แค่ครึ่งหนึ่งซึ่งมันไพ่ขึ้นมามันก็ดีแหละนะคะแต่ทีนี้ยังมีเดอะมูนเข้ามา ให้เราระวังตัวไว้ครึ่งหนึ่งดีกว่านะคะอย่าไว้ใจใคร 100% ไม่งั้นเราจะเสียใจเสียความรู้สึกเกิดขึ้นได้นะคะ เนาะป้องกันเอาไว้ดีที่สุดแล้วล่ะนะคะในเรื่องของ partner หุ้นส่วน หรือแม้แต่คนรักนะคะเรื่องความรักก็ด้วยเรื่องความรักเนี่ยเป็นยังไงบ้างจะมีคนมาแอบรักแอบชอบอ้าวไปเรื่องความรักเฉยเลยนะคะอ้าว เดี๋ยวจะมี เรื่องความรักซึ่งจะทำเป็นคลิปแยกให้คุณด้วยนะคะซึ่งจะได้ชมกันแบบเต็มอิ่มเป็นความรักล้วนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะจะมีชาวต่างชาติเข้ามาก็ได้หรือว่าเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะหรือว่าจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำยังไงคุณไปขอความรักไว้หรือเปล่านะคะถ้าคุณไปขอความรักเอาไว้และดูก็ว่าคุณจะได้รับความรักนั้นจากการดลบันดาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เราได้เจอกันนะคะเนาะสมหวังนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ไม่ได้ไปขอไม่ได้อะไรเลยกับความรักก็จะมีคนแอบรักแอบชอบเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะยังไงก็หนีไม่พ้นซึ่งเราจะเลือกหรือไม่เลือกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เป็นสิ่งที่อยู่ใน อดีตเป็นความรักอดีตชาติหรือเปล่าเป็นคนรักเก่าหรือเปล่านะคะก็เป็นไปได้ใดๆก็แล้วแต่ซึ่งเขาเหมือนกับว่าจะมาวนเวียนมาโคจร มา LL จีบๆอะไรก็ได้นะคะเขาอาจจะเล็งคุณมานานแล้วเป็นหัวหน้างานก็ได้นะคะเป็นคนในที่ทำงานก็น่าจะเป็นไปได้ใดๆก็แล้วแต่ความรักจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้นะคะ เนาะท่านที่ไม่เอาก็ปล่อยไปเลยนะคะปล่อยผ่านไปเลยก็มุ่งเน้นในเรื่องของการงานการเดินทางการไปเรียนต่อหรือเปล่านะในบางท่านก็น่าจะมีด้วยไปเรียนต่อในลักษณะที่แบบเป็นเฉพาะทางอะค่ะเช่นเราอยากจะไปเรียนอะไรนะคะอยากจะทำอะไรแล้วก็ไปเรียนสิ่งนั้นโดยเฉพาะเลยนะให้เราได้ เหมือนกับว่า เก่งในด้านนั้น นั่นแหละนะคะ เพื่อเพิ่มการหารายได้การหาเงินนะคะการเรียนในครั้งนี้นะคะการเพิ่มทักษะในครั้งนี้จะทำให้คุณนั้นได้มีอินคัมเข้ามานะคะทำให้คุณนั้นเหมือนกับว่ามีช่องทางมีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นไปเรียนได้นะคะเรียนออนไลน์ก็ได้นะเท่าที่ดูนะคะเรียนคอร์สออนไลน์เพิ่ม หรือว่าจะนำเข้าส่งออกของจากต่างประเทศก็ได้นะคะเพราะว่า ก็ยังเด่นในเรื่องของต่างประเทศอยู่เหมือนกันนะคะในช่วงนี้เนาะความสำเร็จเกิดขึ้นนะไพ่เดอะเวิลด์เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่เรามุ่งหวังหรือว่าสิ่งที่แม่หมอพูดมาเมื่อกี้นี้นะคะก็คือจะสำเร็จนั่นเองนะคะก็คือเป็นโอกาสที่ดีๆที่จะเข้ามาให้ชาวราศีกุมได้มีโอกาสในการสร้างรายได้เป็นนายหน้าก็ได้นะคะนายหน้าในการขายสินค้าเนาะ Affiliate ประมาณนั้นก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะการเงินเป็นยังไงการเงินจะล่าช้าค่ะจะแบบ เงินจะเข้ามาช้านิดนึงในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะติดการรอคอยนะคะการรอคอยในเรื่องของการเงินก้อน แล้วก็เงินเดือนก็ได้เป็นรายได้ปกตินั่นแหละนะคะ แต่ถ้าเราหวังเงินแบบเป็นรายได้พิเศษมันก็คือจะช้านิดนึงนะคะก็ยังรอคอยต่อไปอยู่ดีนั่นแหละในเรื่องของโชคลาภเนี่ยเนาะ ก็มาจากหน้าที่การงานเราอยู่ดีนะคะต้องพยายามต้องเหนื่อยต้องแบบว่า ลงมือทำเท่านั้นถึงจะได้นะมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆสำหรับชาวราศีกุมเลยในช่วงนี้นะคะ เหนื่อยจังเลย แม่หมอก็กุมนะคะต้องทำโชคลาภนี่ <laughs> เดี๋ยวได้หวังนะคะ มีความรักเข้ามามีคนที่ดีกับเราคนที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือเราก็มีเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ เนาะเป็นแม่ก็ได้นะคะแล้วก็เป็นพี่ป้าน้าอาก็ได้คนที่เขาดีกับเราคนที่เขาคอยเป็นห่วงเรานะคะ ก็ บางท่านก็ไม่ใช่แม่ไม่ใช่ทีเดียวนะก็เป็นแฟนนี่แหละนะคะแฟนคนรักนะคะ ก็คือว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยเรานะคะคนรัก แฟนจะเข้าใจกันมากขึ้นในช่วงนี้นะคะเพราะว่าดาวศุกร์ก็เดินหน้าแล้วนะคะดีใจมากเลยหลังจากที่เดินถอยหลังไปเดือนครึ่งนะคะดาวศุกร์ก็คือเป็นดาวแห่ง การเงินแล้วก็ความรักนะคะช่วงที่เราแล้วมาผ่านๆมาอาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้างบึ้งตึงกันบ้างนะคะมีปัญหากันบ้าง <laughs> จาก ผลกระทบของดาวศุกร์เดินถอยหลังนะวันนี้นะคะก็เดินหน้าแล้วเดินตรงแล้วนะจะมีความ คืบหน้าความเข้าใจกัน นะคะกลับมาดีกันท่านที่ทะเลาะกันงองแงงระหองระแหงกันก็จะกลับมาดีขึ้นนะคะ เนาะ เข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองแต่ก็ยังมีความไม่ไว้ใจกันอยู่นะคะเล็กน้อยนิดนึงนะ คืออาจจะมีในเรื่องของสิ่งเดิมๆนั่นแหละที่ทำให้ไม่ไว้ใจกันนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่า จะปล่อยผ่านไม่ได้ท่านที่อาจจะมีเรื่องของมือที่3เข้ามาก็ยังกินใจเรื่องนี้อยู่นะอ้าวไปเรื่องความรักเฉยเลยพอแล้วละ <laughs> พอแล้วล่ะนะคะ พอแล้วแหละแค่นี้เรื่องความรักมันจะเป็นคลิปความรักนะคะเดี๋ยวจะมีต่อให้อีกคลิปหน้านะคะ เนาะหลังจากหมดเรื่องราวทั่วๆไป เพลินเลยแม่หมอ อย่าให้พูดเรื่องนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญ <laughs> โชคลาภก็ไม่ได้มานะคะ ทีนี้นะคะมันมีอะไรที่ ทำให้ชาวราศีกุมภ์นะคะ ต้องเป็น10ดาบ โดนหักหลังทรยศ โดนหลอก ก็มีด้วย หรือสุขภาพไม่ดีอาจจะมีการเลือดตก <laughs> พูดไม่ชัดเลือดตกยางออกนะคะ <laughs> ดัดฟันแล้วมันแบบ มันกระถูกลิ้นไม่ค่อยได้ ถ้าท่านมีลูกนะก็ระวังลูกจะเจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะคะ เรื่องเด็กๆเนี่ยแหละจะเข้ามาเป็นปัญหาอยู่นะคะ ระวังลูกเกี่ยวกับการเดินทางการลื่นล้มนะคะ อาจจะทำให้ บาดเจ็บได้เนาะ เรื่องของการแข่งขันด้วยนะคะ โอเคก็ผ่านไปเรื่องลูกเรื่องเด็กนะคะท่านที่มีเนาะท่านที่ไม่มีก็ปล่อยผ่านไปท่านที่โสดก็ อาจจะเป็นตัวเรานี่แหละนะที่จะต้องเลือดตกยางออกด้วยนะอาจจะ โดนของมีคมประมาณนั้น เล็กๆน้อยๆไหมก็10ดาบก็ น่าจะมีการเย็บอยู่พอสมควรนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องรถก็คือถือว่าแก้ไปได้นะเรายังมีการเอารถไปซ่อมอันนี้ก็ แก้ได้อยู่ ท่าน ที่ มุ่งเน้นไปในเรื่องของการแสวงบุญแสวงธรรมการปฏิบัตินะคะแม่หมอมองว่าคุณจะมีการปฏิบัติที่ก้าวหน้ามากขึ้นนะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ท่านรักเราหรือเคยเป็นคนรักเอ๊ะยังไงนะคะน่าจะเป็น คู่รักจากอดีตชาติหรือเปล่าที่คอยดูแลปกปักรักษาเราก็ได้ด้วยนะเพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอดีตนะ แล้วขึ้นแบบไพ่พระอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วเป็นคู่อย่างเงี้ย ก็น่าจะประมาณนั้นคนรักที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้ นะคะ อดีตชาติก็ว่าไปเนาะ ก็ท่านก็เหมือนกับว่า จะดีกับเรานะให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ เมตตา สรุปแล้วนะคะจะให้ไพ่สรุปเพราะว่าดูหน้าไพ่ก็ประมาณนี้แหละนะคะ The Temperance การเดินทางไกลการเดินทางต่างประเทศนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้จะมีอะไรดีๆเข้ามาด้วยนะซึ่งเกิดจาก จักรวาลจัดสรรผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การเอ็นดูช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะหรือว่าผู้ใหญ่ที่ดูแลเราอันนี้ นะคะ ก็จะแบบเหมือนกับว่าเห็นคุณงามความดีของเรานะคะ ผลงานของเราเข้าตากรรมการอะไรอย่างนี้ก็ได้ท่านจะแบบเหมือนกับว่า เห็นคุณค่าเห็นผลงานนะคะเรามากขึ้น เริ่มเขาเรียกว่าทำผลงานเริ่มเข้าตากรรมการแล้ว น่าจะช่วยในเรื่องของการเงินได้ด้วยนะหรือว่าให้ทิปเพิ่มหรือว่า ให้มอบโอกาสให้เราได้ทำอะไรเพิ่มเนี่ยแหละนะคะเป็นโอกาสที่ดีๆที่ท่านจะมอบให้เรานะคะโอเคแล้วก็โอกาสนี้จะเป็นโอกาสที่เราจะก้าวหน้า จะประสบความสำเร็จจะทำให้เราเด่นเราดังด้วยนะคะ ท่านที่อยากจะออกสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็จะมีความเด่นมีความดังมีความคนรู้จักเยอะ เปิดตัวได้เลยนะคะกับสื่อออนไลน์เนาะนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือเรานะคะหรือว่าท่านที่อาจจะเป็นเหมือนแม่หมออย่างเงี้ยดูดวงอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะก็ทำได้นะออกสื่อได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะออกสื่อบ้างนะคะออกสื่ออื่นนะเพราะปกติก็ทำแต่สื่อ YouTube เท่านั้นนะคะยังไม่ได้ไปสื่ออื่นเลย แม่หมอขี้เกียจแต่งตัวแต่งหน้านะคะ เหนื่อยนะคะกับการแต่งตัวแต่งหน้าออกสื่ออย่างเงี้ยนะก็มีแค่ YouTube โปรแกรมเดียวนะคะที่ ยังเล่นอยู่ที่ยังใช้อยู่ยังไม่ได้ไปที่อื่นนะคะเอาล่ะก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีกุมนะคะถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็เม้นถามกันใต้คลิปได้เลยนะคะหรือว่าท่านใดที่อยากจะเข้ามาดูดวงกับแม่หมอนะคะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะซึ่งการดูดวงก็จะใช้ไพ่ยิปซีด้วยโหราศาสตร์สากลด้วยแล้วก็ในศาสตร์7ตัว9ฐานด้วยนะคะทั้ง3ศาสตร์เลยนะในการดูดวง1ดวงนะซึ่ง คุ้มค่ามากๆนะคะที่จะมาดูดวงกับแม่หมอคุ้มเกินคุ้มนะคะละเอียดมากด้วยถามได้ทุกเรื่องนะคะไม่จำกัดคำถามด้วยแล้วก็ ไม่ใช่สิแต่ว่าจำกัดเวลา เวลาจะมีเลทให้นะคะ1 2 3 4แล้วแต่ว่าท่านจะ ดูช้า ดูนานแล้วแต่นะมีเลทให้นะคะตามราคาเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ